เอาละครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Estate Agent Simulator เกมที่จำลองให้เราเป็นนายหน้าซื้อขายบ้าน มาดูกันว่าเราจะทำเกมนี้พังได้ขนาดไหน New Game เป็นนายหน้าก็ต้องดูดีภูมิฐาน ผู้เข้าแข่งขันเยอะมาก แต่พี่เดวิดหน้าเอ๋อแถมตาเหมือนเหล่ใช่เลย เลือกภรรยา โอลิเวียละกัน เริ่มมาอยู่ใน เออ นี่ภรรยาเราเหรอ tutorial บอกว่าเปิดกระเป๋าและเอาเงิน นี่ใช่ไหม สี่หมื่นหนึ่งกด Tab เพื่อดูกระเป๋า มีเฟรนช์ฟรายโดนัทเล แล้วก็โค้กแต่นี่ไม่ใช่พี่เดวิดนี่ กด M เพื่อดูแผนที่ เราอยู่ตรงนี้ แผนที่ใหญ่พอสมควร สำรวจบ้านดีกว่า นี่คือห้องนั่งเล่น นี่คือห้องครัวที่ไม่มีโต๊ะกินข้าว แล้วก็ห้องนี้ที่เข้าไม่ได้ และบ้านเราอยู่ตรงข้ามกับฟาร์มเลี้ยงสัตว์ tutorial บอกว่าให้ไปที่ป้ายรถเมล์แล้วก็เดินทางไปไหนก็ได้ ไปไหนก็ได้เหรอ นี่ปะมีเจ็ดป้ายสถานี แล้วก็มีร้านขายม้าด้วย ไหนดูซิ ยังซื้อไม่ได้อะโถกด Q เพื่อดูอุปกรณ์ เรามีแท็บเล็ต รีโมทลงรถฟองน้ำ สเปรย์ฆ่าแมลง ที่ทาสี แล้วก็หวัดดี เฮ้ยเดี๋ยว ผมอยากทดสอบอะไรหน่อยคุณตำรวจโอ้โห คันนี้แหละ เท่าไหร่หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันผมมีแค่สี่หมื่นอยากได้อะไม่เป็นไร คันนี้สองหมื่นสองพันห้าร้อยผมมีสี่หมื่นซื้อฮะยิ่งเล่นก็ยิ่งเจออะไรแปลกๆ ผมว่าเราไปหาบ้านเพื่อปล่อยเช่าดีกว่า นี่ไง เออ สวัสดีครับ ผมกำลังหานายหน้าซื้อบ้านผมไปปล่อยเช่า ราคา สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เออ มีแค่ หมื่นแปดพัน สวัสดีครับ ลุงกำลังหานายหน้าซื้อบ้านไปปล่อยเช่า ราคา สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ผมมีแค่ หมื่นแปดพัน สวัสดีครับ ผมอยากได้นายหน้าซื้อบ้านผมไปปล่อยเช่าในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบสอง ผมมี หมื่นแปดพัน พอดี ต่อได้ไหมอ่ะ ขอราคา หมื่นเจ็ดพัน ถ้วนๆ ได้ ไหนดูซิ คุ้มกับราคา หมื่นเจ็ดพัน อ่ะอ่ะฮะ กินไม่รู้จักทิ้ง พ่อแม่ไม่สั่งสอน โสโครกจริงๆ เออ ผมว่าเจ้าของบ้านเก่าน่าจะเคยฆ่ากันตายนะครับ ยิ่งสะอาด ราคาเช่าก็ยิ่งแพง แต่ผมจะปล่อยคราบนี้ไว้ เพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าค่าเช่าแล้วไม่จ่ายค่าเช่า
คุณจะเป็นแบบนี้
ตอนนี้ความสกปรกเหลือแค่ห้า ปล่อยเช่าได้ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันสองร้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ คงมาจากอันนี้แหละ เกมบอกให้ผมกลับบ้านและไปนอน เฮ้ยเดี๋ยว น้องหมา ลูบได้ด้วย คุณต้องการทักษะในการลูบหมา ผมแปลกใจมากที่เราเดินเป็นเนี่ย เราลองไปดูออฟฟิศของเรากัน น่าจะเป็นที่นี่ Estate Agent นายหน้าขายบ้าน ใช่ไหม ฝั่งนี้น่าจะเป็น Accountant บัญชีครับ เราสามารถจ้างบัญชีเพื่อลดภาษีได้ อลิซาเบธลดภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินเดือน หนึ่งร้อย เอมิลี่ลดภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ เงินเดือน สองร้อย อาเรียลดภาษี ยี่สิบ เงินเดือน สี่ร้อย แล้วก็โซเฟียลดภาษี ยี่สิบ เงินเดือน สี่ร้อย เหมือนกัน โซเฟียแล้วกัน พนักงานจะมาทำงานวันพรุ่งนี้ โอเค และนี่น่าจะเป็นคอมของเรา รูปโอลิเวีย ภรรยา แล้วก็หนังสือพิมพ์ ไหนอ่านสิ คุณต้องการทักษะในการอ่านหนังสือพิมพ์ กูประหลาดใจมากที่เรายังหายใจเองเป็นเนี่ย ใช้คอมก็ได้ มีเว็บไซต์ บ้านที่เราซื้อเป็นหลังที่ สิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร มีห้อง สอง ห้อง ราคาศูนย์ แล้วก็ยังไม่ได้ปล่อยเช่า แต่ที่ผมสนใจมากที่สุดก็คือ Office Design เราสามารถตกแต่งออฟฟิศของเราได้ด้วย ป้ายชื่อ Estate Agent เปลี่ยนเป็นบ้านเสงเครง ขยายใหญ่ทะลุซื้อ ป้ายข้างหลังใส่สูทผูกไทดูเป็นมืออาชีพ ซื้อ เฟอร์นิเจอร์จัดไปเลย เออเออเออตังหมดเหลือ สองร้อยหกสิบแปด ไม่เป็นไร วันนี้ทำงานหนักมากพอละ กลับบ้านดีกว่า เมียถูกฆ่าหรือยัง เอ่อ ภรรยาอยู่ไหน โอลิเวีย อยู่นี่ เออ โอลิเวีย ขอคุยด้วยหน่อยสิ เออ มีเงินหรือเปล่า ขอหน่อยสิ ฉันมีเงิน ห้าร้อยดอลลาร์ ขอบคุณ วันนี้ได้ยอดขาย ห้าร้อย ต้องขอบคุณเมีย นอนดีกว่า พอตื่นเช้ามามันจะรายงานรายรับรายจ่าย ผมใช้เงินไปทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ ได้เงินมา สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เสียภาษีไป สองพันเจ็ดสิบห้า เออ แต่เงินหมดตูดเลย ไม่เป็นไร ไปขอภรรยาใหม่ เออเธอ ขอตั้งหน่อยสิ ขอบคุณ ผมว่าเราต้องหาวิธีหาเงินแล้วแหละ ดูละ คาสิโนครับ แบ็คแจ็คละกัน และรู้ตัวอีกทีผมก็มีเงิน หนึ่งจุดห้า ล้านแล้ว และดูเหมือนเจ้ามือจะอารมณ์เสียมากๆ กลับมาแต่งออฟฟิศต่อ มีบ้านแล้วเหลือเฟอร์นิเจอร์ ซื้อที่นี่เลยยูกิเฮาส์ สวัสดีครับ ผมอยากซื้อเฟอร์นิเจอร์ โอ้โห ของเยอะมาก งั้นเรามาเริ่มต้นที่โต๊ะหน้าบ้านหนึ่งตัว โต๊ะกาแฟหนึ่งตัว โคมไฟตั้งพื้นหนึ่งตัว โซฟาสองที่นั่งตัวหนึ่ง น่าจะพอแล้วมั้ง ใช้ไปเป็นแสนละ ว่าแต่ของมันอยู่ไหนอะ ไม่ได้อยู่ในช่องเก็บของ แล้วมันไปไหนอะ Sales area ตรงนี้คือที่ขาย แล้วที่ซื้ออะ เอ่อ มันทำให้ผมเกิดคำถามต่อไป โอเค ผมซื้อเฟอร์นิเจอร์ไปทั้งหมดหนึ่งล้าน ไปดูกันว่าเป็นยังไง เยี่ยม สวยงาม เอ่อ ทุกคนคิดเหมือนที่ผมคิดปะ เป็นการใช้เงินที่คุ้มค่า เปียโน ตู้เย็น ทีวี น่าจะพอละ เยี่ยม ถ้าระวังเฟอร์นิเจอร์ ราคาเช่าจะแพงขึ้นขนาดไหน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันสี่ร้อย มุมนี้สำหรับเล่นคอม นี่สำหรับแอบส่องเพื่อนบ้าน ลงชั้นสองมาดูทีวีได้เลย กินข้าวตรงทางลงบันได เข้าบ้านมาทำอาหารได้เลย แล้วก็มุมสำหรับดู Netflix ซื้อบ้านตอนนี้แถมม้าหนึ่งตัว Perfect วันนี้การประมูลเปิด น่าจะเป็นที่นี่ ถ้าอยากเข้าร่วมต้องจ่ายหนึ่งร้อยเลยเหรอ นี่น่าจะเป็นคนที่มาแข่งกับเราประมูล กลัวอะไรล่ะ มีสามแสนพันสองกลัวอะไรล่ะพันแปดเอาไปดิสองพันหนึ่ง สองพันสามคิดว่ากลัวเหรอ เรียบร้อย เจ็ดร้อย มีคนสู้หนึ่งพันเอาไปพันสอง มีคนสู้พันสี่เอาไปพันแปด สองพันหกเอาไปสองพันแปด จบเรียบร้อย สองพันหนึ่งเอาไปเลยสองพันสาม สามพันสองเอาไปเลยสามพันสี่ สี่พัน สี่พันสอง พันสาม สองพันสาม สองพันเจ็ด สองพันเก้า และทั้งสี่ตู้ก็เป็นของผม นี่สินะที่เขาเรียกว่าคนรวยทำตัวหัว เอ้ยพี่ผมออกไม่ได้เนี่ย ไม่เป็นไรซื้อมาอีกตัวก็ได้ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย ซื้อ เออลืมไปเลยว่าเรามีพนักงานบัญชี ก่อนทำงานอ่ะเปิดคอมก่อนได้ปะ ลงเว็บปล่อยเช่าบ้านหลังที่สิบหก ซื้อมา หมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบสอง งั้นผมปล่อยเช่า เก้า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  ยิงโฆษณาหวังว่าจะมีคนมาเช่าเร็วๆนี้โซเฟียฝากจอดมาแป๊บหนึ่งนะ นี่เหรอบ้านที่เราปล่อยเช่า มันจะมีคนมาเช่าไหมเนี่ย เฮ้ย มีคนสนใจหวัดดีครับพี่ผมต้องการเช่าบ้านยี่สิบวันจัดไปเรียบร้อย แล้วเขาวาร์ปไปไหน เดี๋ยวผมมีเรื่องที่ต้องรู้ สวัสดีครับคุณตำรวจ มันยังอยู่ไหม เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ถือว่าปล่อยเช่าไปแล้ว นั่นไงม้ายังอยู่ ไอ้ตู้ที่ผมประมูลไปมันอยู่ไหนอ่ะเฮ้ย กูอยากได้ลัมโบกินี่เท่าไหร่สองแสนหนึ่งผมมีสามแสนซื้อ ของที่เราประมูลอยู่นี่ ข้างบ้านเลย ไหนดูสิ โต๊ะตู้เย็น นาฬิกาปลุกแจกัน กล้องส่องดูดาวโซฟาสองอันแล้วก็ตู้เสื้อผ้า ไม่คุ้มเลย ตอนนี้ตังจากล้านสี่เหลือเก้าหมื่นสามมาดูใช่ปะต้องทำยังไง ขอจอดม้าตรงนี้หน่อยนะครับ เยี่ยม <laughs> ม้าม้าบินเกมนี้แม่งสุดยอดไปเลย ลงหมดเลย ยี่สิบ แล้วก็รู้ตัวอีกทีผมมีตังค์ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ล้าน เยี่ยม ซึ่งผมไม่ได้กลับบ้านมาห้าวันแต่ความสัมพันธ์เรากับภรรยาดีขึ้นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ได้ไหม ได้ไหม ได้ครับเยี่ยม <laughs> เออที่รักความสัมพันธ์เต็มร้อยได้อะไรเหรอ เฮ้ยเฮ้ย หมาหาย What? What the fuck?